สวัสดีครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ว่า The Undertaker คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการอย่างแน่นอน ขนาดคนที่ไม่ได้ดูมวยปล้ำเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องคุ้นชื่อคุ้นหน้าของป๋าแกบ้างแล้วนะ โดยปัจจุบันหลังจากที่ประกอบอาชีพนักมวยปล้ำมายาวนานกว่า 30 ปี ป๋าก็ retire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงปลายปีก่อน ป๋าคือตำนานที่คงไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนจะมาทดแทนได้อย่างแน่นอน ตลอดเวลากว่า 30 ปีที่เป็นนักมวยปล้ำ The Undertaker เคยขึ้นปล้ำมามากกว่า 2,000 แมตช์ หมายความว่าจะต้องเคยเจอกับคู่ต่อสู้มากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ายังมีนักมวยปล้ำแถวหน้าอีกหลายคนเลย ที่ป๋ายังไม่เคยไฟกับพวกเขาเหล่านั้นแบบตัวต่อตัวออกทีวีมาก่อน และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่ The Undertaker ไม่เคยเจอแบบตัวต่อตัวออกทีวีมาก่อนครับ Eddie Guerrero Eddie Guerrero คือคู่ต่อสู้ที่ The Undertaker เคยไฟด้วยเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างก็เช่นในแมตช์สี่เส้าชิงแชมป์ WWE ของฝั่ง SmackDown ที่เกิดขึ้นในศึก Armageddon ปี 2004 โดยนักมวยปล้ำอีก 2 คนก็คือ JBL กับ Booker T จริงๆ เอ็ดดี้กับป๋าเคยเจอกันในแมตช์ตัวต่อตัวเหมือนกันนะครับ แต่น่าเสียดายที่มันเกิดขึ้นใน House Show โดยการเจอกัน 4 ครั้งในเดือนสิงหาคมปี 2005 ป๋าก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด หลังจากนั้นในช่วงปลายปี 2005 เอ็ดดี้ก็จากพวกเราไปในวัย 38 ปี หมายความว่า Dream Match ที่ทุกคนอยากให้เจอกับป๋าแบบออกทีวี คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป สมมุติว่าถ้าทั้งคู่ได้เปิดศึกกันจริงๆ มันจะต้องเป็นเนื้อเรื่องมหากาพย์ลากยาวหลายเดือนแน่นอน สมมุติว่าถ้าต้องเจอกับความกวนโอ๊ยของเอ็ดดี้เล่นงานเข้าบ่อยๆ ป๋าที่ปกติสุขุมนุ่มลึกจะปรี๊ดแตกได้ขนาดไหน ทั้งคู่คือนักมวยปล้ำที่เจ๋งและได้รับความนิยมสูง มันเลยน่าเสียดายจริงๆนะครับที่ไม่มีโอกาสได้เจอกันแบบตัวต่อตัว การเจอกันระหว่างเอ็ดดี้กับ The Undertaker คือบิ๊กแมตช์ที่ใช้เรียกคนดูสำหรับ WrestleMania ได้แบบสบายๆ ถึงเอ็ดดี้จะไม่ใช่คนที่จะมาหยุดสถิติไร้พ่ายของป๋าได้แน่ๆ แต่เอาแค่ทั้งคู่ได้มาเจอกันเนี่ย ความ entertain ที่เกิดขึ้นก็คงจะเพียงพอสำหรับทุกอย่างแล้วล่ะครับ Dusty Rhodes แมตช์ระหว่าง Dusty Rhodes กับ The Undertaker เป็นอีกแมตช์ที่เกิดขึ้นได้แค่ในจินตนาการเท่านั้นนะครับ สาเหตุใหญ่เลยก็คือเรื่องของเวลาที่ไม่ลงตัวของทั้งคู่ Dusty Rhodes คือนักมวยปล้ำที่ตระเวนปล้ำกับหลายสมาคม ไม่ว่าจะเป็น NWA WCW แล้วก็ WWE กับสมาคมอื่นเนี่ย Dusty Rhodes อยู่ด้วยนานๆ แต่กับ WWE Dusty Rhodes อยู่ที่นี่ราวๆ 2 ปี คือระหว่างปี 89 ถึง 91 ทำให้ Dusty Rhodes กับป๋าอยู่ภายใต้สมาคมเดียวกันเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น ทั้งคู่เคยเจอกันแมตช์เดียวคือแมตช์แท็กทีมประเพณีในศึก Survivor Series ปี 90 ในวันที่ป๋าเปิดตัวและขึ้นปล้ำกับ WWE แมตช์แรกนั่นแหละครับ รับรองได้เลยว่าถ้าทั้งคู่มีโอกาสอยู่ด้วยกันนานกว่านี้ ยังไงก็ต้องได้เจอกันแบบตัวต่อตัวแน่นอน ถึงรุ่นพ่อจะเคยไฟด้วยกันแค่แมตช์เดียว แต่กับรุ่นลูกอย่างโกดัสหรือว่าโคดี้โรดป๋าเคยไฟกับทั้งคู่บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ กับโกดัสป๋าเคยไฟแบบตัวต่อตัวออกทีวีมาแล้วในปี 96 ส่วนโคดี้โรดเจอกันในแมตช์แท็กทีมช่วงปี 2009 เซธโรลิน ข้อนี้มาว่ากันที่ยุคปัจจุบันกันบ้างนะครับ เซธโรลินคือนักมวยปล้ำยุคใหม่ที่เคยเจอกับบรรดาตำนานแบบตัวต่อตัวมาแล้วหลายคน ไม่ว่าจะเป็นบร็อกเลสเนอร์ ทริปเปิลเอช หรือว่า Sting แต่กับ The Undertaker ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันแบบตัวต่อตัว การเจอกันระหว่างเซธกับป๋าเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเป็นการเจอกันในแมตช์แท็กทีม 6 คน สมัยที่ The Shield เนี่ยยังรักกันดีปะทะทีม Hell No แล้วก็ The Undertaker ผลการปล้ำเป็น The Shield ที่เอาชนะไปได้ในศึก RAW ที่ลอนดอนเมื่อวันที่ 22 เมษายน ปี 2013 เซธโด่งดังขึ้นมาในยุคที่ป๋าโรยราเข้าไปทุกที ยุคสมัยของเซธคือยุคที่ป๋าจะกลับมาปล้ำแค่ปีละครั้งใน WrestleMania โดยนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่ได้โอกาสนั้นก็คือโรมันเรนใน WrestleMania ครั้งที่ 33 ผลการปล้ำเป็นป๋าที่แพ้ไปเพื่อผลักดันให้พี่หมาใหญ่กลายเป็นพระเอกของสมาคม เซธเคยให้สัมภาษณ์กับรายการ The Bump เมื่อเดือนตุลาคมปี 2020 โดยเซธได้พูดถึงป๋าเอาไว้ว่า เซธได้คุยกับป๋าได้อยู่บนสังเวียนเดียวกันกับป๋าได้ทำงานกับป๋าได้เรียนรู้จากป๋า เซธคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆถ้าคุณอยู่ในวงการใดวงการหนึ่ง30 ปีรู้ไหมคุณก็คือที่สุดแล้วล่ะ เซธหวังว่าจะได้มีประสบการณ์มันๆร่วมกับป๋าแต่เซธก็ยังกลัวป๋าอยู่ดี Daniel Bryan การเจอกันระหว่าง Daniel Bryan กับ The Undertaker ถือเป็น Dream Match ของยุคนี้เลยนะครับ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่แพ้กับป๋ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แต่เคยร่วมงานกันครั้งหนึ่งในแมตช์เดียวกันกับเซธในข้อเมื่อกี้ คือการเจอกันระหว่าง The Shield กับทีม Hell No แล้วก็ The Undertaker ตามรายงานของตาเดฟเมลเซอร์แห่ง Wrestling Observer เมื่อปี 2014 บอกเอาไว้ว่าแมตช์ระหว่างพี่แพ้กับป๋าเคยเกือบที่จะเกิดขึ้นจริงๆมาแล้ว โดยป๋าเป็นฝ่ายวอนอยากร่วมงานกับพี่แพ้ใน WrestleMania ปีนั้น แต่สิ่งที่ว่ามาก็ไม่เกิดขึ้น เพราะปี 2014 เป็นปีที่พี่แพ้ร้อนแรงมากๆ แฟนๆ แทบทุกคนอยากเห็นพี่แพ้คว้าแชมป์โลกในแมตช์คู่เอก ป๋าเลยต้องโยกไปเจอกับบร็อกเลสเนอร์และเป็นฝ่ายแพ้เสียสถิติไป ถ้าพี่แพ้กับป๋าได้เจอกันจริงๆ คงเป็นแมตช์ที่ไม่มีใครไม่อยากดู ลองมโนเล่นๆนะครับว่าถ้าแมตช์นี้เกิดขึ้นจริงๆ คงจะทำให้หลายคนนั่งกันไม่ติดชัวร์ๆและมันจะต้องเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์แน่นอน แต่น่าเสียดายนะครับที่มันไม่เกิดขึ้นเนี่ยสิ Sting ที่สุดของที่สุดก็ต้องข้อนี้ละครับ การเจอกันระหว่าง The Undertaker กับ Sting คือ Dream Match ที่แฟนๆ แทบทุกคนอยากให้เกิดขึ้นมาโดยตลอด เพราะนี่คือการเจอกันระหว่างนักมวยปล้ำที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ WWE และ WCW โดยช่วงที่แฟนๆ มีความหวังกันมากที่สุดก็คือตอนที่ Sting ย้ายมาอยู่กับ WWE เมื่อปี 2014 แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เคยเกิดขึ้น The Undertaker เคยให้สัมภาษณ์กับ Barstool Sport ถึงไอเดียสำหรับเรื่องนี้นะครับ โดยป๋าบอกเอาไว้ว่า ป๋าคิดว่าแมตช์นี้มันเจ๋งมากเลยในยุค 90 หรือว่าต้นยุค 2000 ใจป๋าอยากให้มันเกิดขึ้นนะ แต่ร่างกายป๋ามันไม่ให้ความร่วมมือซะละ มันเลยเป็นเรื่องยากมากๆ ป๋าไม่อยากให้แฟนๆเห็น character นี้ในช่วงขาลง จริงๆ การเจอกันระหว่าง The Undertaker กับ Sting เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในสมัยที่ทั้งคู่อยู่กับ WCW โดยตอนนั้น The Undertaker ใช้ชื่อว่า Mean Mark ซึ่งยังไม่ได้โด่งดังเป็นหน้าผีอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ทั้งคู่เจอกันในแมตช์ที่มีแชมป์ NWA เป็นเดิมพันเมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 90 ผลการปล้ำเป็น Sting ที่ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ และหลังจากนั้นไม่นานป๋าก็ย้ายมาอยู่กับ WWE ครับ และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่ The Undertaker ไม่เคยเจอแบบตัวต่อตัวออกทีวีมาก่อนครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่านักมวยปล้ำทั้ง 5 คนที่ว่ามาเนี่ยป๋าเคยเจอมาหมดแล้ว แต่อาจจะเกิดขึ้นใน House Show บ้าง Live Event บ้าง หรือเกิดขึ้นแบบออกทีวีก็จริงแต่เป็นแมตช์ tag team หรือว่าหลายเส้า ต้องย้ำข้อมูลตรงนี้อีกทีไม่งั้นมีโดนแย้งแน่ๆ ส่วนที่หยิบเนื้อหานี้มาทำก็ไม่ใช่อะไรครับ เพราะอยู่ๆก็คิดถึงป๋าแกขึ้นมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ